เรื่องของการเมืองก็วันนี้จะมีการประชุมร่วม 8 พรรคนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีพิธีเปิดสภา วันถัดไปก็จะเป็นการเลือกประธานสภาแล้วนะคะ แล้วกลางเดือนก็จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของความเป็นไปได้ในการที่จะได้นายกรัฐมนตรีเป็นคุณพิธาเนี่ยนะคะ ก็ยังมีกระแสเสียงมาอยู่ต่อเนื่อง รวมไปถึง ความเห็นอย่างทางคุณวันชัยสอนสิริสวท่านหนึ่ง ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ โดยบอกว่า คือ สิ่งที่ปรากฏมานั้นเป็นมายาคติ เป็นภาพลวงตา ไม่ใช่โลกของความเป็นจริง เป็นโลกทิพย์ รัฐบาลทิพย์ นายกทิพย์ นับแต่ 4 กรกฎาคมเป็นต้นไป ในสภาจะเป็นโลกของความจริง ของพิธาและก้าวไกล นอกสภามีแต่พิธา พิธา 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 แต่ในสภาจะเป็นนิพพิธา นิพพิธา นิพพิธา ยังยืนยันในหลักการเดิม แต่รู้และเห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าก้าวไกลก้าวไปไม่ถึง พิธาก็เป็นนิพพิธาไม่มีใครช่วยอะไรได้ นอกจากต้องสวดมนต์เจริญจิตภาวนาที่วัดไก่เตี้ยสถานเดียว จากนิพพิธาจะก้าวไกลไปสู่นิพพาน คุณวันชัยสอนสิริโพสต์แบบนี้นะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยหลายคนก็โอ้โห
อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพิธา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 เป็นนายกทิพย์ เดี๋ยวหลังจากนี้
ครับ
4 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะเป็นของจริง
อ่า
ก้าวไกลก้าวไปไม่ถึง
เห็นคุณวันชัยก็โพสต์แนวเนี้ยหลายรอบแล้ว
ค่ะ
เออ
จะตบท้ายด้วยว่าเจริญจิตภาวนาที่วัดไก่เตี้ยนะคะ ทีนี้นักข่าวเมื่อวานเจอคุณพิธาด้วย ก็เลยได้ถามถึงกรณีที่มีความเห็นจากคุณวันชัยสอนสิริเนี่ยนะ ทางคุณพิธาตอบว่าเอาจริงๆเนี่ยความเห็นจากคุณวันชัยก็ถือเป็นความเห็นของประชาชนคนหนึ่งแต่เนื่องจากเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งเสียงก็เลยดังขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็จะเดินหน้าทำงานให้กับพี่น้องต่อไป นี่เมื่อวานนี้ก็คือไปประชุมร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ฟังคุณพิธาประเด็นนี้หน่อยค่ะ
ข้อมูลเท่านั้นเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกัน เพราะว่าหวังว่าครั้งนี้จะเป็นก็รู้สึก
ตามหลักการแล้วก็เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งนะครับของประชาชนคนหนึ่งซึ่งท่านก็มีสิทธิ์แต่โอเคถ้าเนื่องจากว่าเป็นวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งก็อาจจะ มีเสียงที่ดังขึ้นมาหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันผมคิดว่าเราต้องให้โอกาสในการ สอบถามพี่น้องประชาชนหลายๆฝ่ายหลายๆคนแล้วก็จริงๆแล้วก็ตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับก่อนที่จะมีการตอนที่มีการเลือกตั้งออกมาแต่ว่าเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเราก็เดินหน้าทำงานแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาว ท่องเที่ยวต่อไป เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยตรงนะครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือพูดถึงสววันชัย
นโยบายท่องเที่ยวดีแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมีปัญหาสิ่ง
ครับ
อืม
แวดล้อมมีปัญหาโรคระบาด
สวอีกคนหนึ่งท่านผู้ชมฮะนะครับหายไปนานเงียบไปนานนะ แต่ว่ามาพูดนะฮะมาเป็นข่าวนะฮะ 2-3 วันก่อนที่จะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร สวคนนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยนะฮะ คือเป็นโฆษกของแนวร่วมคนสำคัญของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนี่คุณประพันธ์คูณมี คุณประพันธ์คูณมีเนี่ยนะครับมาเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาข่าวใหญ่เลยนะในหน้าฟีดเนี่ยฮะ คือได้ไปให้ไปสัมภาษณ์ในสื่อภาษาอังกฤษในประเทศญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Japan Times นะครับรายงานว่าคุณประพันธ์คูณมีสวคนนี้ได้ไปให้สัมภาษณ์ช่วงหนึ่งเนี่ยในการให้สัมภาษณ์ระบุว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะฟังเสียงประชาชนนี่นะครับและก็บอกว่าขณะนี้สวถึง 90% คิดในใจอยู่แล้วว่าจะโหวตอย่างไรถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะได้คะแนนเสียงมา100ล้านคะแนน
อืม
ผมก็ยังคงไม่เลือกคุณเพราะผมไม่ชอบคุณนะฮะหรือคิดว่าคุณมีความเหมาะสมแล้ว นี่นะครับเป็นข้อความสั้นๆนะครับที่วันนี้นะครับมีการเอามาเขาเรียกว่าเป็นข่าวแบบนี้เป็นเพจต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็ไปขึ้นเทรนด์
ครับ
Twitter ด้วยนะครับนี่นะฮะ
ไม่ใช่หน้าที่ที่จะฟังเสียงประชาชน
ไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ต่อให้ได้100 ล้านคะแนนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่เลือก
ครับ
โอ้โห
นี่ฮะนี่คือสวนะครับคุณประพันธ์คุณมีนะฮะ
ครับ อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ได้แสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับและก็ครั้งนี้ก็ไม่ได้แสดงความเห็นแต่ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับ
ครับ
สื่อภาษาอังกฤษในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ Japan Times นะครับ
ก็ มาจากการแต่งตั้งไง
ก็ใช่ไง
ก็ไม่ได้มาจากเสียงประชาชนเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ฟังเสียงประชาชนอยู่แล้ว
ฮะ ครับก็คือ
นะครับ
เดี๋ยว
<laughs> ใช่ก็พูด
ก็เขาไม่ได้มาจากประชาชน
ถูกฮะ
เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่ฟังเสียงประชาชน
คือก็ได้เป็นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ ครับ
นะครับจากการทำรัฐประหารนะครับครั้งก่อนโน้นและก็ต่อมาก็ได้เป็นสวนะ
ค่ะ
ครับ
ครับจากการทำรัฐประหารของบิ๊กตู่เหมือนกันและก็ที่ผ่านมาก็เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีอยู่2กระทรวงกระทรวงการต่างประเทศก็ใช่นะครับมีความสนิทสนมกับนาวาอากาศตรีประสงค์สุนทรีนะครับทำงานร่วมกันและก็อย่างที่บอกว่าบทบาทสำคัญก็คือว่าเคยเป็นโฆษกของเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
เขาเรียกว่ากลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการเคลื่อนไหวไล่คุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเคยให้ฉายาเขาว่าทนายปีศาจ
พันธมิตร ครับ ครับ
ครับ
จากคุณประพันธ์ไปไหนต่อหยก
ก็
กลับไปที่คุณพิธา
กำลังอึ้งอยู่
หยก กำลังอึ้งอยู่
กำลังอึ้งอยู่
ครับ
ก็ใช่ก็ไม่ได้เลือกมาจากประชาชนแต่ว่าหลายคนก็ต้องถามกลับไปว่า
ครับ
แต่ว่าเงินเดือนมาจากภาษีประชาชน
ใช่ มีคนถามนะครับกรณีที่บอกว่าเนี่ยคุณประพันธ์คุณมีที่บอกว่าเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องฟังเสียงประชาชนแต่ว่าชาวเน็ตถามว่าไอ้เงินเดือนที่กินอยู่เนี่ยเป็นของประชาชนหรือไม่
อืม
คุณผู้ชมกลับไปที่คุณพิธาอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของการเจรจาก่อนที่จะถึงวันเปิดสภาเนี่ยนะก็บอกว่าคือ น่าจะได้ข้อยุติที่ดีคุณพิธาก็มั่นใจแบบนี้นะคะโดยความชัดเจนตรงนี้เนี่ยก็คือรอจากเพื่อไทยอย่างเดียวเลยนะคะในการตัดสินใจอย่างเป็นทางการและยังคงเชื่อใจในพรรคเพื่อไทยด้วยและจนถึงจุดนี้ก้าวไกลก็เสนอแคนดิเดตประธานสภาไปแล้วนะคะยังยืนยันในหลักการส่วนเรื่องการตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการลงคะแนนลับจะพลิกผันทางการเมืองหรือไม่ ทางคุณพิธาก็บอกว่าก็รอให้ถึงวันนั้นก่อนก็น่าจะได้เห็นภาพแต่เชื่อว่า8พรรคมีเอกภาพฟังเสียงคุณพิธาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็คิดว่าไม่ได้เป็นการลากเกมนะครับก็ยังเชื่อใจในพรรคเพื่อไทยอยู่แต่ว่าณถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทาง พรรคก้าวไกลนะครับก็ได้เสนอแคนดิเดตประธานสภาไปแล้วนะครับแล้วก็ได้ยืนยันในหลักการไปแล้วนะครับก็คงต้องรอนะครับคำตอบจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งเพราะว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็อย่างที่ได้สัมภาษณ์ที่พิษณุโลกไปนะครับก็อาจจะมีข่าวที่ออกมาหลากหลายจากหลายบุคลากรด้วย แล้วก็จากหลายข่าวที่มาจากคำว่าแหล่งข่าวเลยที่ไม่มีบุคลากรก็มีนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนอาจจะสับสนตรงนี้ จนถึงณจุดนี้ก็คงต้องยืนยันคำตอบว่าผมรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอยู่ครับ ก็คิดว่าไม่ได้เป็นการ
ก็รออย่างเป็นทางการนะคะคุณผู้ชมย้ำกันอีกทีนึงวันนี้เขามีกำหนดการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลนะคะเดี๋ยวจะประชุมกันเริ่ม
ลากเกมนะครับก็ เพื่อไทยอยู่แต่ว่า ณถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ตอน 10 โมงเช้าที่ห้องประชุมชั้น
ทาง พรรคก้าวไกลนะครับก็ได้เสนอ
7 พรรคก้าวไกลแล้วเดี๋ยวแถลงข่าวตอนเที่ยงตรงซึ่งถ้าหากไม่ลงตัวในวันนี้ก็เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะหรืออาจจะลากยาวไปจนถึงวินาทีสุดท้ายก็ได้คือวันที่ 4 กรกฎาคมก่อนที่จะมีการเลือกประธานสภานะคะ
ครับ
นี่ก็คือประเด็นเรื่องประธานสภาทีนี้เมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณพิธาเขาไปขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นใช่ไหมคะอยู่ที่ขอนแก่นนะเขาก็ลงพื้นที่ไปชาวขอนแก่นเขาก็มาเซิ้งต้อนรับนะขอดูบรรยากาศหน่อยละกันคุณผู้ชมขึ้นรถแห่ไปที่สวนสาธารณะขอนแก่น200 ปีริมบึงแก่นนครนะคะ คุณพิธาก็บอกคิดฮอดหลายๆหมายถึงคิดถึงมากๆ
คิดถึง ครับ
นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงบอกคนขอนแก่นบอกไม่ต้องกังวลนะเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลขอนแก่นมีทั้งส้มทั้งแดงรวมถึง8พรรคร่วมนะคะ โดยบอกไม่มีอะไรที่จะมาหยุดการทำงานของพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลได้นะคะและยังได้พูดติดตลกด้วยถึงกรณีเรื่องลอตเตอรี่หลายคนแซวบอกคุณพิธางวดนี้ไม่เข้าเลยอ่ะงวดนี้ไม่เข้าเลยคุณพิธาบอกว่าไอ้เลข376เนี่ยเดี๋ยวมันจะไปออกอีกทีงวดหน้า วันไหน 14-15 กรกฎาคมที่รัฐสภาเกียกกายก็คือวันโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีนั่นเองนะคะนี่ค่ะ
ครับ 376เมื่อวานไม่เข้าเลยนะ
แต่มีคนเขากำลังเขาผสมให้อยู่นะพี่เขาผสมให้อยู่ว่าเข้าทำไมจะไม่เข้า
เหรอ เข้ายังไง
3 บวก 7 บวก 6 ได้16 16เลขท้าย2ตัวลอตเตอรี่ข้างล่างเห็นไหมคะงวดที่25ชุดที่05
คือเวลาหวยออกเนี่ยมันคิดอย่างนี้ได้หมดแหละ
คิดได้
เอามาบวกเอามาลบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ได้หมดได้หมด
นั่นละค่ะ
ครับ